ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดยไฟไลน์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ ร้านหมี่ภูเก็ตวัดสะพาน ขายอยู่ริมคลองในตลาดน้ำวัดสะพานถนนราชพฤกษ์ค่ะ ตลาดน้ำเนี่ยเขาจะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ แต่หมี่ภูเก็ตของแม่อาลูจะเปิดขายทุกวัน ยกเว้นวันจันทร์ แม่บอกขอพักร่างหนึ่งวันจ้า บอกเลยว่าแม้จะเปิดขายอยู่ร้านเดียว แต่คนคะวัดไม่เหงาจ้า ลูกค้าทั้งขาจรขาประจำแวะเวียนกันมาผลัดลุกผลัดนั่งกันเป็นเก้าอี้ดนตรีเลย เรียกว่ากระทะไม่ได้แห้งกันเลยทีเดียว
ดูสิ คนรู้ได้ยังไงงงมากเลยอะแม่ไปลงเพจลงอะไรในอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า
ไม่ลงอ่ะลูกค้าไปลงให้
แอบถามเขาได้ไหมอยากรู้จังเลยอะทำไมเขาถึงตามแม่มาหนูหนูสงสัยจริงๆแม่ไม่ได้พูดเล่นนะหกเดือน
ลูกค้ามา
แม่ทำให้คนตามแม่มากินได้ขนาดนี้คือมันเซอร์ไพรส์มากบ้านนี้ค่ะเมื่อกี้บอกว่ามาไกลมาจากสุพรรณเลยเหรอคะ
ครับผม
คือตั้งใจมาทานที่ร้านเลย
ใช่เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็กลับ
โอ้สุดยอดเลยไปเห็นจากไหนมาคะอันนี้
โอ้โห เขาเขาเขาไปเจอในเฟซบุ๊ก
ดูใน Facebook ครับ
Facebook ของร้านหรือว่า Facebook ของคนอื่น
มันเด้งแบบในเพจนำที่เพจ
เพจสาธารณะ
ของกินอะไรอย่างเงี้ย
ของกิน
เออ
ค่ะ
มันก็เด้งมาตามฟีดเลยเนี่ยแหละ
อ่า
อ่า
แล้วพอเห็นปั๊บ
ต้องทดสอบไง
คนรีวิวเยอะอย่างนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นผมชอบกินของที่มันแบบแปลกๆมาแบบลึกลับ
โอ้ เอา ค่ะ
เมื่อกี้นึกว่าเข้าไม่ถูกนะ ถามก็ตลอดเลี้ยวนู่น จี พี เอส จะพาหลงไปไหนก็ไม่รู้
ทุกคนพูดแบบนี้หมดเพราะจริงๆโดยปกติวัดเขาปิด
อ๋อเหรอ
มาถึงก็เจอ
หมายถึงว่าตลาดน้ำเขาปิดวันวันธรรมดา
เข้ามาถึงก็เจอเมนที่บ้าน
เอาตกใจเจอเมนแล้วมันจะเจอไหมเนี่ย
ใช่แล้วมันจะดูเงียบๆเหมือนไม่มีอะไรแต่เข้ามาอ้าวมีคนนั่งโต๊ะนั่นโต๊ะนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ เออต้องทดสอบต้องทดสอบ
ลองค่ะเมื่อกี้สั่งอะไรไปบ้างคะ
ไม่สั่งทดไม่รู้สั่งไปแล้ว
อาหารอร่อยเขามีสองเมนูเอาเมนูอ่ะ
นี่เห็นไหมมาจากสุพรรณเพื่อมาลองชิม
สั่งไปแล้ว
ไงล่ะ ขับรถมาสองชั่วโมงจากสุพรรณเพื่อตั้งใจมากินหมี่ภูเก็ต และก็หมี่ฮกเกี้ยนของแม่อาลู ของเขาเด็ดจริง แต่ตอนนี้นั่งรอแป๊บนะคุณพ่อ เพราะว่าในครัวผัดกันมือระเวงอยู่จ้า หมวยเล็กต้องรีบวิ่งกลับเข้าครัวมาช่วยเมย์เตรียมของก่อนไม่งั้นไม่ทัน
เอาแล้วนะ เฮ้ย แม่มีเทคนิคของแม่ดูของหนูก่อน หั่นมันเส้นบะหมี่เลยเขาหั่นเส้นสั้นเราหั่นเส้นยาว มา อืมพอไหมคะ
สวยเลยค่ะพี่รถเมย์ขอบคุณนะคะ
มีอะไรให้ช่วยไหม
ไข่ที่หมวยหั่นเนี่ยก็คือหนึ่งในเครื่องเคียงของหมี่ภูเก็ต ซึ่งเป็นเส้นหมี่ขาวนี่แหละค่ะ เอาลงไปผัดกับน้ำซอสสามรสที่ปรุงมาแบบเจ้มจน สีก็จะออกเข้มๆหน่อย on top ด้วยเครื่องตามอกตามใจลูกค้าเลย มีทั้งกุ้งไก่แล้วก็หมู ซึ่งเมย์ลูกสาวแม่อาลูจะเอาไปผัดกับน้ำซอสไว้ก่อน ค่ะ เวลาลูกค้าสั่งก็จะจัดจานพร้อมเสิร์ฟเลย ไม่งั้นช้าแน่นอน เพราะลูกค้ามาแบบแน่นๆ
ลูกค้าสั่งกุ้ง อันนี้ไซส์เล็กใช่ไหมคะ
กุ้งกี่ตัว
มีขอสามตัว
สามตัวโอเค
ค่ะ top ข้างบนเลย
อุ้ยกุ้งหมดแล้วทำไงอะเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวเมย์จะต้องทอดใหม่แล้วก็ทำการผัดซอสใหม่
ว้าย อ่ะแล้วยังไงนะนะอ่ะ
ถั่วงอก top ข้างๆนิดนึง
แล้วก็
แล้วก็โรยด้วยใบกุ้ยช่ายค่ะมะม่วงวางข้างๆของถั่วงอกค่ะโรยหน้าด้วยไข่ฝอยค่ะ
ไข่ฝอยโรยข้างหน้า
ค่ะให้ครบแล้วค่ะ
โอเคไป
เมย์ไปเสิร์ฟให้ไหมคะเอาพี่รถเมย์
ไปเองละไปละไปคุณทำเลยพี่เสื้อฟ้าแอบใส่มะม่วงให้เยอะนิดนึงนะคะ
นี่ขนาดช่วงเวลาที่เราไปถ่ายรายการเกือบบ่ายสองแล้วนะคะ คนยังมาเรื่อยๆ บางคนเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรก บางคนก็มาซ้ำแหมพวกเธอก็ดูหน้าตาของหมี่ผัดคุณแม่เขาซะก่อนหมี่ฮกเกี้ยนก็ดีหมี่ภูเก็ตฉ่ำเวอร์ และที่ฉ่ำๆเนี่ยแม่บอกก็มาจากน้ำซอสนั่นแหละ อย่างที่บอกว่าเขาปรุงให้ออกมาสามรส เปรี้ยว เค็ม หวาน ตัดด้วยความเผ็ดเบาๆ แก้เลี่ยนจากน้ำพริกชี้ฟ้าปั่น ลงตัวเป๊ะ
มีภูเก็ตหัวใจสำคัญต้องมีซอสสีแดงๆที่เอาไว้ราด
ใช่ค่ะ
อันที่เราเห็นปกติมันแดงๆเนี่ยมันทำมาจาก
พริกชี้ฟ้าค่ะ
คืออันนี้
ถูกต้องค่ะพี่รถเมย์
ก็คือพริกชี้ฟ้าปั่นอย่างเดียวเลยเหรอ
ปั่นค่ะ เมื่อก่อนถ้าทำทานเองที่บ้านอ่ะก็จะโขลก
อืม ค่ะ
โขลกเอาก็คือเอาสามตัวนี้มาโขลกมันจะได้ความละเอียดกว่า ตอนนี้มันมี volume ก็เลยนำเขามาปั่นรวมกัน
เราก็ต้องมีกะทิด้วย
ใช่ หัวใจหลักคือกะทิค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราทำกันใส่เลยบางคนอยากแบบลองทำทานเองที่บ้านสมมุติอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องมีไอ้เจ้าตัวซอสนี่แหละที่เอาไปผัดกับเส้นหมี่แล้วเส้นหมี่มันจะออกมาแดงๆกะทิไม่ใช้
ใช่ ได้ ใช่ ค่ะ เป็นกะทิคั้นสดนะคะคือว่าข้างบ้านแถวบ้านเมย์มีโรงคั้น
กะทิสด
เขาจะส่งให้เมย์ทุกตีสาม
เนี่ยเดี๋ยวนะนะเลิกตื่นกี่โมงนะคะ
จริงๆเมย์ก็ตื่นประมาณนี้แหละค่ะ ตีสามตื่นขึ้นมาทำซอส
ตีสาม โอ้ได้แล้วต้องให้มันแตกไหม
ใช่ค่ะ ก็คือว่าเคี่ยวไปสักพักไม่ถึงกับแตกมันค่ะพี่รถเมย์เครื่องแกงค่ะพี่รถเมย์
อ่าอ่า นี่เหรอใส่หมดนี่เลยนะ
ใช่ ไม่หมดค่ะ ครึ่งหนึ่ง
จริงมันจะมีความเผ็ดนิดนึงไหม
เผ็ดค่ะพี่รถเมย์ใช่
อ๋อ
ตัวซอสเนี่ยนะคะ ทางใต้เนี่ยก็จะ
เขาจะไม่ค่อยหวานไหม
ทางใต้จะหวานนำค่ะพี่รถเมย์ใช่
หวานนำเลยเหรอของทางนี้
แต่ว่าเมย์เอามาปรับก็คือก็ยังมีคงหวานอยู่
อืม
แต่ว่าเพิ่มรสชาติด้วยเผ็ด
อืม อืม
แล้วก็เปรี้ยวของน้ำมะขามนะคะ
อ๋อโอเคอ่ะใส่เลย
เมย์ขออนุญาตนะคะ อันนี้ก็หัวใจเหมือนกันค่ะ
นะต้องใส่น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์บอกเลยว่าอร่อยแล้วมันก็ง่ายแล้วมันก็สะดวกสบายต้องบอกว่ามะขามเนี่ยเขาคัดสรรมาแบบเป็นพันธุ์ที่ดีเลยล่ะดังนั้นเนี่ยพอใส่ไปเนี่ยคุณภาพไม่ต้องพูดถึงอร่อยแน่นอนอย่างบางคนถ้าสมมติโอเคทำอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยจะไปทำเป็นแบบกุ้งผัดซอสมะขามอย่างเงี้ยเห็นนะคะมันก็จะสะดวกบางคนเอาไปทำน้ำจิ้มบางคนเอาไปทำแบบว่าไข่ลูกเขยอย่างเงี้ยหรือว่าจะทำแกงส้มอย่างวันนี้ที่เราทำก็คือทำเป็นซอสรสชาติก็คือจะเป็นแบบเปรี้ยวอมหวานแบบเหมือนคั้นสดเลยมะขามเปียกแบบนี้ก็คือสะดวกนอกจากจะทำเป็นพวกแบบของคาวแบบนี้บางคนอาจจะไปทำแบบชงเครื่องดื่ม
อ่า ใช่ อ่าค่ะ
อย่างชาน้ำมะขามอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้แบบสดชื่นก็สามารถเอาไปทำได้เหมือนกันมันจะมีแบบความหอมของมะขามด้วย
นี่เมย์ก็ได้กลิ่นมะขามขึ้นมานะใช่ค่ะ
ได้ไหมได้กลิ่นไหมอืม
อือหือ ตอนนี้คือกลิ่นหอมยั่วมาก มีเปรี้ยวแล้วก็เติมหวานเติมเค็มลงไปให้ได้สามรสพอดิบพอดี แค่นี้ก็ว้าวแล้วล่ะค่ะ เมย์บอกว่าน้ำซอสเนี่ยสำคัญมากๆ นอกจากรสจะต้องดีแล้ว การเคี่ยวให้หนืดนิดๆเนี่ย เวลาเอาไปผัดกับเส้น น้ำซอสจะลงไปเคลือบเส้น ทำให้เส้นเนี่ยฉ่ำแล้วก็น่ากินนั่นเอง และนอกจากจะเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีแล้ว ความใส่อกใส่ใจก็ต้องมีด้วยนะสาว ซึ่งในระหว่างที่เราเคี่ยวน้ำซอสอยู่นั้น หมวยรถเมย์ก็บังเอิญบังเอิญ มองไปเห็นลูกค้าคนนี้
ค่ะ
ไม่เมื่อกี้นี้ผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะคันหนึ่งมาแล้วเปิดกระจกป้าเราก็เห็นเอ๊ะเขาผมยาวๆนะ และผมขาวๆ ตายแล้วเมาไม่ได้
เมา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 
เมาไม่ได้อยู่ตรงนี้แหละ
เชิญค่
แหม
พี่
ะ
เมา
ติ๊กสวัสดี
ขับมาจ้าเอวสวัสดีครับพี่
อันนี้บังเอิญมาก
อันนี้พี่สาวเหรออันนี้พี่สาวเหรอ
ใช่เพื่อนเพื่อนสาว
หน้าหน้าเหมือนกันเป๊ะเลย
เพื่อนสาวชื่อเมย์เหมือนกัน
ชื่อเมย์โอ้โห
ใช่ พี่ติ๊ก
ลองลอง
ลองหน่อย อร่อยมากเหมือนอยู่ภูเก็ต
อันนี้เขาบอกเลยสุดยอด
ว่าสุดยอด
ยอดสุดยอดสุดยอดเลย
อืม
คือไม่ต้องกินอะไรนะอันนี้มันต้องกินได้ได้
วันนี้ตลาดสดพระรามสี่ของเราขอมอบกระเช้าผลิตภัณฑ์ตราไร่ทิพย์ให้กับทั้งสองท่านหนึ่งกระเช้าค่ะ
ใช่ ใช่
แชนแชนแชนมีภูเก็ตไข่ข้นปู
ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นลูกค้าทางใต้
อ๋อเป็นลูกค้าอืมกินแล้วรู้สึกเหมือนคิดถึงบ้าน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ใช่คือบางคนกำลังคิดถึงบ้าน ไม่ต้องกลับแล้ว ถ้าคิดถึง
ได้รสชาติเหมือนกับที่คุณอยู่ทางใต้แน่นอนคนมาจะชอบถามหาแม่ลูกน้อยใจไหม
ใช่ค่ะใช่ นิดนึง
โถ
แต่แต่เราก็ต้องยอมรับว่าเขาชั่วโมงบินเยอะกว่าเมย์เยอะ
ต้นตำรับมาจากคุณแม่อย่างนี้ใช่ไหมอ่าชิมฝีมือของเมย์ไปเรียบร้อยแล้วก็คืออร่อยแม้กระทั่งเห็ดยังมีรสชาติอร่อยเลยคลุกเคล้ากันมาอย่างดี
ใช่ค่ะ
บอกที่แม่ผัดอะเห็ดอ่ะ
ทำไมอ่ะอ๋อ ตลาดสดพระรามสี่